ผู้ชายที่หมอจะพูดถึงต่อไปนี้นะฮะหมอคิดว่าเป็นหนึ่งในคนที่สำคัญมากๆของมนุษยชาตินะเพราะถ้าไม่มีเขาเนี่ยหมอบอกเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยอาจจะสูญพันธุ์ไปได้เลยนะครับ
อ้น on cloud แชร์ทุกเรื่องราวสุขภาพที่คุณสงสัย
สิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยเสียชีวิตไปเยอะที่สุดนะไม่ใช่ว่าฆ่ากันเองกินกันเองนะมันคือเชื้อโรคหรือว่าจุลชีพสิ่งมีชีวิตสิ่งเล็กๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไวรัส bacteria เชื้อราอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดโรคต่างๆอันนี้ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยตายล้มจากกันไปเนี่ยเยอะที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้เรามียาเรามีวัคซีนต่างๆเนี่ยนะเป็นเพราะชายคนนี้เลยถ้าไม่มีเขาเนี่ยหมอบอกเลยว่าเราอาจจะไม่ได้มานั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้นะครับผู้ชายคนที่หมอกำลังจะพูดถึงนะคือคุณหลุยส์ ปาสเตอร์นะหลุยส์ ปาสเตอร์เป็นคนฝรั่งเศสนะฮะ ตั้งแต่ปี 1822 นะที่เขาเกิดขึ้นมานะครับอยู่ที่เมืองโดประเทศฝรั่งเศสหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยประวัติของเขาเนี่ยเหมือนกับเด็กเรียนทั่วไปเลยฮะคือเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางนะครับสนใจในวิทยาศาสตร์และเคมีนะมีความตั้งใจเรียนหนังสือนะฮะไม่ใช่เด็กเกเรนะเข้าไปเรียนในวิทยาลัยการแพทย์และวิทยาศาสตร์นะที่มหาวิทยาลัยเอ็กอาร์ชนะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนี่แหละ ทีนี้ก็จนจบการศึกษาเนื่องจากเรียนเก่งไงเป็นเด็กเรียนไงก็ได้ทำงานเป็นนักวิจัยเป็นอาจารย์ต่อในมหาลัยนั้นนะและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบครั้งสำคัญของคุณหลุยส์ ปาสเตอร์นะครับทีนี้ก็จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยไปสังเกตว่าทำไมอาหารหรือว่านมนะครับหรือว่าไวน์นะที่เราทิ้งไว้ในอากาศ ในห้องเราเนี่ยทำไมทิ้งไว้นานๆนมมันเสียรสไวน์มันเสียรสทำไมมันบูดอาหารมันบูดมันเน่าได้เขาก็ตั้งสมมติฐานว่าโอเคมันอาจจะมีเชื้อโรคหรือมีสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างที่มันไปทำให้อาหารมันเสียคุณภาพไปนะครับเขาก็ร่วมกับเพื่อนของเขานะคุณหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยแล้วก็คุณคลอดเบนาเนี่ยฮะอยู่ที่ฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับในปี 1862 นะเขาก็พบว่าเราจะทำยังไงให้อาหารเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้นทำไงเราจะถนอมอาหารได้เพราะงั้นนี่คือประวัติการถนอมอาหารแรกๆเลยนะมาจากคุณหลุยส์ ปาสเตอร์นี่เองนะฮะเขาพบว่าการเอานมสดนะครับไปต้มนะฮะที่อุณหภูมิสูงๆเนาะ145 องศาฟาเรนไฮต์นะครับแล้วรีบทำให้เย็นแบบเร็วๆเลยสูงมากๆแล้วก็ลดอุณหภูมิลงมาเร็วมากๆนะครับพบว่าเขาสามารถทำให้นมเนี่ยหรือว่าไวน์อะไรก็ตามนะครับมันมีรสชาติที่คงอยู่แบบเดิมนานมากยิ่งขึ้นนะเพราะงั้นนี่คือการถนอมอาหารยุคแรกๆนะฮะนำโดยคุณหลุยส์ ปาสเตอร์นี่เองครับ และสิ่งหนึ่งนะครับที่ยืนยันทฤษฎีของหลุยส์ ปาสเตอร์ว่าการเน่าเสียนะฮะของอาหารและสิ่งต่างๆในโลกเราเนี่ยมันต้องมีเชื้อโรคที่ทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนะฮะแต่ก่อนคนเราเชื่อว่ามันไม่มีหรอกไอ้พวกจุลินทรีย์เชื้อโรคนะมันเกิดจากการผุพังของตัวมันเองมันเกิดจากอากาศเองมันไม่มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆแบบนั้นหรอกนะฮะคุณหลุยส์ ปาสเตอร์ก็พบว่าได้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับเขาก็ทำการทดลองนะเอาน้ำซุปนะฮะ1ซุปเนี่ยใส่ไว้ในขวดปากเปิดนะให้มันโดนอากาศตามปกติ อีกขวดเนี่ยเอาใส่ไว้ในขวดที่เป็นขวดโค้งๆนะฮะเขาเรียกว่าขวด swan neck ก็คือเหมือนกับคอหงส์อ่ะขวดคอหงโค้งอ่ะนะฮะขวดแบบนี้มันจะทำให้อากาศเนี่ยเข้าไปหาอาหารได้ยากขึ้นนะครับนะเพราะเนี่ยเขาพบว่าน้ำซุปที่มันอยู่ใน swan neck flask เนี่ยหรือว่าขวดคอหงส์เนี่ยนะฮะมันไม่เน่าแฮะแต่ไอ้น้ำซุปที่มันอยู่ในขวดที่มีปากเปิดให้อากาศเข้าไปโดยอิสระเนี่ยมันเน่าเสียมันบูดมันเสียรสชาติได้ตามปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวที่ confirm นะฮะหลุยส์ ปาสเตอร์ว่าเนี่ยแหละมันเกิดจากการเน่าเปื่อยจากเชื้อจุลินทรีย์นะที่อยู่ในอากาศมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็การพัฒนาวัคซีนก็มาจากคุณหลุยส์ ปาสเตอร์นี่เองนะครับเริ่มจากการพัฒนาวัคซีนอหิวาไก่นะคุณหลุยส์ ปาสเตอร์ตั้งสมมติฐานเหมือนกันว่าถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสิ่งมีชีวิตเนี่ยเมื่อสิ่งมีชีวิตได้รับเชื้อโรคตัวเดียวกันเข้าไปอาจจะไม่ตายก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาลองฉีดเชื้ออหิวาไก่แต่เป็นเชื้ออหิวาไก่ที่เก็บไว้นานนะฮะจนมันเสื่อมประสิทธิภาพไปแล้วนะครับคือทำให้อ่อนแอลงนั่นเองฉีดเข้าไปในไก่เลยนะฉีดปุ๊บเขาก็เอาไก่ตัวนั้นเนี่ยไป expose กับเชื้ออหิวาใหม่ๆกำลังรุนแรงเลยนะฮะเพราะว่าไก่ที่ได้รับเชื้ออหิวาแต่ผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วนะเพราะว่าไก่ไม่เป็นไรฮะนะมีอาการป่วยแค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการพัฒนาวัคซีนของผู้ชายที่ชื่อว่าหลุยส์ ปาสเตอร์นะครับ ทีนี้วัคซีนแอนแทรกซ์นะครับหรือว่าโรคที่มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Bacillus anthracis เนี่ยก็เป็นการพัฒนาเริ่มต้นมาจากคุณหลุยส์ ปาสเตอร์เช่นกันคล้ายๆกับวัคซีนอหิวาไก่เมื่อกี้เลยนะฮะคือคุณหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยเอาเชื้อแอนแทรกซ์เนี่ยไป expose ไปเจอกับอากาศไปเจอกับออกซิเจนเพราะว่าเชื้อเนี่ยมันไม่ชอบออกซิเจนนะฮะเจอออกซิเจนปุ๊บมันจะอ่อนแอลงเขาก็เอาไปฉีดให้กับแกะนะฮะแกะแล้วเขาก็แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ฉีดเชื้อแอนแทรกซ์ที่ทำให้อ่อนแอลงกับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ได้ฉีดเชื้อแอนแทรกซ์นะฮะแล้วก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีโรค แอนแทรกซ์เนี่ยกำลังระบาดอยู่พอดีนะครับเขาก็ได้โอกาสเลยนะเอาไปทดลองซะเลยนะฮะจับแกะ2ห้องนี้เข้าไปเพราะว่าแกะที่ฉีดแอนแทรกซ์ที่อ่อนแรงไปเนี่ยไม่ตายครับนะไม่ตายสักตัวเลยแต่ในกลุ่มที่ไม่ได้ฉีดแอนแทรกซ์ที่อ่อนแอเนี่ยเพราะว่าติดเชื้อแอนแทรกซ์แล้วก็ทำให้เสียชีวิตไปนี่คือเป็นตัว confirm นะฮะว่าทฤษฎีของคุณหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยก็ใช้ได้ผลนะวัคซีนก็คือเริ่มต้นจากคุณคนนี้นะครับ ไวรัสพิษสุนัขบ้านะครับก็คือแต่ก่อนเนี่ยใครเป็นเนี่ยนะบอกลากันได้เลยนะครับนะก็ทำให้มีอัตราการเสียชีวิตที่สูงมากแต่ก่อนเนี่ยไม่มีวัคซีนนะฮะคุณหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยก็เป็นอีกคนนะครับที่เป็นคนคิดค้นไวรัสพิษสุนัขบ้านะครับเขาพบว่าไม่ใช่แค่คิดค้นวัคซีนนะเขาพบว่าโรคไวรัสพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบในระบบประสาทนะแล้วก็ในสมองด้วยเขาก็พบว่าไปเอาสมองของกระต่ายเนี่ยนะมากระต่ายที่ติดโรคกลัวน้ำเนี่ยหรือว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเอามานะฮะเอามาศึกษาไม่พอคุณหลุยส์ ปาสเตอร์เอาสมองของกระต่ายที่ติดเชื้อเนี่ยเอาไปตากแห้งครับตากแห้งแล้วเอามาสกัดนะฮะเอามาสกัดให้เป็นวัคซีนก็คือสกัดจนทำให้เชื้อพิษสุนัขบ้าที่อยู่ในสมองของกระต่ายเนี่ยมันอ่อนแรงลงแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปนะครับใน ในกระต่ายตัวอื่นนะพบว่ากระต่ายตัวอื่นที่ได้รับวัคซีนตัวนี้สามารถที่จะต้านทานกับไวรัสพิษสุนัขบ้าได้นี่คือการสร้างไวรัสพิษสุนัขบ้าของผู้ชายที่ชื่อหลุยส์ ปาสเตอร์ครับในปีคศนะฮะ1885นะครับเริ่มมีการเอาไวรัสนะครับพิษสุนัขบ้าเอามาใช้ในคนเป็นครั้งแรกนะเพราะว่าเกิดเหตุครับน้องผู้ชายอายุ9ขวบชื่อโจเซฟเมสเตรนะครับถูกสุนัขบ้ากัดนะฮะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่จบแน่นอนนะครับแต่คุณหลุยส์ ปาสเตอร์เป็นเหมือนคนมาช่วยชีวิตเลยเพราะว่าเขาฉีดนะไวรัสพิษสุนัขบ้าที่เขาคิดค้นเข้ามานะฮะให้น้องคนนี้เพราะว่าน้องเมสแตรเนี่ยนะครับไม่แสดงอาการของโรคครับและไม่เสียชีวิตนะรอดชีวิตได้นะครับถือว่าเป็นการทดลองนะฮะวัคซีนในคนครั้งแรกและได้ผลจริงนะฮะมีประสิทธิภาพจริงช่วยคนได้ทั่วโลกเลยนะครับเห็นไหมครับหมอบอกแล้วว่าผู้ชายที่ชื่อหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะเพราะถ้าไม่มีเขาเนี่ยหมอบอกแล้วว่ามนุษยชาติมีสิทธิ์สูญพันธุ์ไปได้นะครับความสำคัญเขามีมากมายเลยตั้งแต่การพัฒนาวัคซีนอันนี้กล่าวโดยสรุปนะเห็นไหมช่วยให้แพทย์พัฒนาวัคซีนนะฮะต่อยอดมาจากวัคซีนพิษสุนัขบ้ามีวัคซีนอีกต่างๆมากมายทำให้เรามีวัคซีนในการสู้กับจุลชีพได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังต่อยอดไปในโรงพยาบาลอีกแต่ก่อนเนี่ยนะ โรงพยาบาลหรือว่าการผ่าตัดนี่นะฮะ คนเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตเพราะโรคนะส่วนใหญ่เสียชีวิตเพราะว่าการติดเชื้อหลังการผ่าตัดเพราะว่ายังไม่มีการฆ่าเชื้อครับเขาเพราะว่าความเข้าใจที่ว่าเชื้อโรคทำให้เกิดการติดเชื้อของคุณหลุยส์ ปาสเตอร์นี่แหละเขาเลยมีการเอายาฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยเอามาฆ่าเชื้อโรคฆ่าเครื่องมือฆ่าเชื้อในบนเครื่องมือแพทย์เครื่องมือผ่าตัดต่างๆทำให้ rate ของการเสียชีวิตจากการติดเชื้อในโรงพยาบาลลดน้อยลงแบบมีนัยสำคัญนะครับเขาก็มีความสำคัญมากๆในเรื่องนี้นะฮะต่อไปคือในเรื่องของการปนเปื้อนในอาหารหรือว่าการถนอมอาหารนั่นเองอย่างที่หมอพูดไปเห็นไหม คุณหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยเขาคิดค้นเทคนิค pasteurization เห็นไหมเราเคยได้ยินใช่ไหม pasteurization นะนมต่างๆเห็นไหมฮะถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กินนมกล่องที่เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานๆแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหลุยส์ ปาสเตอร์เนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งจุลชีววิทยานะครับหรือว่า บิดาของ microbiology นะครับเป็นคนค้นพบเชื้อโรคจุลชีพต่างๆที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของมนุษยชาติของเรานะครับสร้างรากฐานสำคัญให้วงการแพทย์มากมายสำคัญจริงๆนะฮะจนกระทั่งเขาได้ตั้งสถาบันเขาเองด้วยนะสถาบันปาสเตอร์นะครับใครที่เคยได้ยินเคยได้ชมก็อาจจะเคยเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลุยส์ ปาสเตอร์นะครับเป็นคนที่มีบุญคุณกับพวกเรามากๆนะครับ